ก็สวัสดีวัยรุ่นบาคาร่าที่กินมาม่ากันทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนก็นะครับวันนี้ผมมีความคิดนะครับว่าหลังจากที่เราทำช่องนะครับก็ประมาณ เกือบปีนะครับคนถือว่าปีแล้วก็ไม่รู้นะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับก็ มีความคิดว่าอยากจะมีมุมทำรถอะไรพวกนี้เป็นของตัวเองนะครับทุกคนก็วันนี้เริ่มมีงบแล้วมีงบนิดนึงนะครับทุกคน ก็เก็บกันมาก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ใช้งบตรงนี้นะครับทุกคนในการทำมุมแต่งรถนะครับก็ผมว่าผู้ชายหลายๆคนน่าจะอยากจะมีนะแบบว่ามุมแต่งรถเป็นของตัวเองเลยอะไรพวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนนะ นี่นะครับทุกคน นี่ คือหลังบ้านของผมนะครับทุกคนหลังบ้าน ที่จริงฝั่งนี้นะทุกคนมันจะรกกว่านี้นะ อันนี้คือจัดแล้วก็ยังรกนะครับทุกคนนะ ไอ้เอ้ย ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็ผมเพิ่ง เอาของอะไรออกไปนะครับทุกคน เอาของออกแล้วก็เพิ่ง ทำฝาใหม่นะครับฉาบปูนฝาผนังใหม่นะครับทุกคน นะครับอันนี้เหลือขัดมันนะครับยังไม่ได้ทำนะครับยังต้องขัดมันอีกนะครับ มันได้แบบว่าดูแบบสวยๆนะครับทุกคนแล้วก็ ไอ้พวกประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้ก็ต้องทำสีนะครับทุกคนทำสีแล้วก็พื้นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก็ ค่อยมาปูใหม่นะครับทุกคนหากระดาษ มันอะไรพวกนี้ครับเสื่อน้ำมันอะไรพวกนี้มาปูนะครับทุกคนก็ตอนนี้เพิ่งเป็นวันแรกๆนะครับทุกคนในการทำ ที่แบบว่าทำรถนะครับมุมทำรถของผมนะครับทุกคนก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับมุมนี้เป็นมุมเล็กๆนะครับทุกคนดูนะ จอดรถได้ประมาณสัก 3-4 คันนะครับประมาณนี้ นะครับทุกคน ก็โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขัด มันนะครับเขาเรียกขัดมันใช่ไหมขัดมันนะครับฝาผนังนะครับตอนนี้ก็มาดูนะครับ
เออมัน
ประมาณนี้เลย
เออ
ก็ตรงนี้น้องผมมันเอากระดาษทรายไปขัดนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจนะทุกคนเป็นลายเลยนะ ดูนะครับแปลกๆไปนิดนึงนะตอนนี้ก็มุมมันได้ประมาณนี้แล้วก็สีถือว่าโอเคเป็นสีเทาสีประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปพื้นนะครับพื้นแต่ผมเดี๋ยวผมจะมา เอาสาดน้ำมันนั้นมาปูนะเป็นลายหมากรุกนะครับทุกคน นี่นะ ลายหมากรุกนะทุกคนปูประมาณเป็นช่องนี้ทุกคนนะประมาณนี้ผมเอาแค่นี้พอนะครับไม่ต้อง อะไรมากรถผมก็ไม่ได้เยอะนะ 2-3 คันประมาณนั้นก็จอดกันตรงนี้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมา ปูกระดาษทรายกันปูกระดาษทรายอ่ะปูกระดาษมันกันนะครับทุกคนปูพื้นวันนี้เราจะมาปูพื้นกันนะครับเดี๋ยวก็ดูกันในคลิปนะครับทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวก่อนก็ ขอขัดถูๆก่อนก็แล้วกันนะทำความสะอาดก่อนที่ว่าจะไป ทำมันจริง โอเค
DJ P Remix. DJ P Remix.
Me chamou pra dar uma volta que terminou em caô. Me comeu dentro do carro, vai dizer que não gostou. Foi bate, bate na xereca, que chega me machucou. Bate, bate na xereca, que chega me machucou. Agressivo desse jeito, vai dizer que não gostou. Agressivo desse jeito, vai dizer que não gostou. Foi bate, bate na xereca, que chega, foi bate, bate assim, ó.
DJ P Remix.
Atenção, meninas, segue o baile! Se você fica cansada, você desce para um pouco. Fica uma vez. Fica de novo. Fica uma vez. Fica de novo. Se você fica cansada,
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ติดมาได้ 50% แล้วทุกคนมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะอีกแผ่นนึงยังไม่ได้ครับผมเทปกาวมันหมดนะไอ้ตรงนี้นะครับ ก็จะติดไม่ครบนะครับทุกคนมาดูเหลือตรงนี้อีกนะนิดนึง นิดนึง โอเคเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะครบแผ่นนะครับครบแผ่นนี้นะครับผมถือว่าเป็น 50% นะแล้วก็ไอ้แผ่นใหญ่นี้ทุกคนรู้ไหมว่ามันใช้เทปกาวไปกี่อัน มันใช้เป็น 3 อันแล้วทุกคนมันยังติดไม่หมดนะ
เขียนนะ เย็ดเด้อ
คิดดูแล้วก็เราต้องมาติดอีกแผ่นนึงด้วยฝั่งนี้ ก็ประมาณเดี๋ยวผมซื้อใหม่มาแล้ว4 อันเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ติดอะไรเสร็จก็ ค่อยดูกันอีกทีนึง
Okay.
ก็เดี๋ยวผมจะเอารถมาลองจอดดูทุกคนนะ จอดตรงนี้นะเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรพวกนี้นะผมว่ามัน น่าจะมาได้ว่ะทุกคน เห็นเขามีอยากมีมั่งอะทุกคนว่ะ
เออทำทรงทำทรง
ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราก็จะเอา110มา เข้ามาด้านในดูนะทุกคนนะเพราะว่ามันสีแดงผมว่ามันน่าจะตัดกับตรงนี้นะแล้วก็เอามาถ่ายคลิปเป็นปกเลยก็แล้วกันโอเคเดี๋ยวก็ขอเอา110มา ถ่ายรูปก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำกันเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนดูนี่นะครับ เอารถมาจอดไว้ทุกคนนะ
โคตรเท
แต่ที่ต้อง
่
รองกระดาษไว้เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะกลัวว่าเดี๋ยวสแตนตั้งแล้วมันจะขาดนะทุกคนนะ มันยิ่งบอบบางอยู่นะทุกคน ถ้าเป็นเดี๋ยวถ้ามีงบเดี๋ยวเราค่อยไปแบบว่าปูกระเบื้องนะทุกคนนะมันสุดกลายอยู่แล้วนะครับทุกคน
Okay.
ก็วันนี้ก็ มุมทำรถก็มีประมาณนี้ทุกคนนะ ใครอยากรู้ราคาอันนี้มันกี่บาทอันนี้ สองผืนนี่ผมซื้อมา204 บาทนะครับทุกคนสั่งใน Shopee Lazada อะไรพวกนี้ครับมีหมดเลยนะครับทุกคนนะ ไปเลือกลายอะไรครับว่าจะเอาลายเป็นไม้อ่อนไม้หินอ่อนอะไรพวกนี้ลายแบบหมากรุกอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับทุกคน โอเคก็นี่เอาไว้เป็นมุมถ่ายรถอะไรพวกนี้ครับก็อันนี้ที่ผมทำแบบนี้ครับเพราะว่าผมอยากได้แบบว่ามุมทำรถนะครับเพราะว่าที่จริงหลังบ้านผมมันแบบว่ามันก็กว้างนะแต่ว่าคือมันไม่ได้จัดนะครับมันเลยไม่ค่อยมีที่ทำรถนะครับปกติก็ถ่ายคลิปมันตรงนั้นนะครับทุกคนนะ ก็ทุกคนก็จะเห็นกันดีนะครับทุกคนนะ มันก็ยังรกเหมือนเดิมมาแหละ แต่ตรงนี้อ่ะผมจัดแล้ว ก็ประมาณนี้คือว่าอยากได้มุมไว้ทำรถนะครับทุกคนทำรถถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรพวกนี้นะ ก็อันนี้นะครับทุกคนเป็นมุมทำรถแบบประหยัดประหยัดนะครับทุกคนก็ไอ สาดน้ำมันนี่ผมซื้อมานะครับก็200กว่าบาทนะครับทุกคน204 บาท นะครับแต่ว่าค่าส่งอีก100นะครับทุกคนทั้งหมดไปเป็น304 บาทแล้วก็ ส่วนใหญ่มันจะมาหมดกับค่าเทปกาวนะครับทุกคนตอนนี้ก็ 3-4 แผ่นแล้วนะ นี่ก็ซื้อมาเพิ่มอีก3 แผ่นนะครับทุกคน3 อันนะ อันละ20ค่าเทปกาวประมาณ6 อันก็120รวมๆแล้วงบ500นะครับทุกคนงบ500ประมาณไอ้พื้นนี่นะพื้นอย่างเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ ผนัง มีค่าแรงค่าปูนอะไรก็ประมาณ 2,000 นะครับทุกคนประมาณ 2,000 รวมๆแล้วประมาณ 2,500 นะครับทุกคนนะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำสีเก็บนะครับทุกคนเอาเป็นสีนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ โอเคก็มุมมันจะประมาณนี้ ก็น้องๆคนไหนนะครับ สนใจจะทำแบบนี้นะครับ ก็อยากสอบถามอะไรพวกนี้ก็สามารถทักมาได้นะครับคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับทุกคนแล้วใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe อะไรพวกนี้ด้วยนะครับทุกคนก็ตอนนี้ 5,000 sub แล้วทุกคนก็ผมจะทำไปเรื่อยๆนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผม โอเคครับ